โอ้โห
ว่ามันเริ่มอันตรายแล้วอ่ะยางเริ่มไม่อยู่แล้วอ่ะ เอ้ารถเขาเป็นไรอ่ะ ตามเฮ้ยตามดูซูเปอร์เลยว่ะ
โอ้มันมีเป้าหมายมากันดิ มันว่ะ ไปครับกับ อามาร่า เอ้ยไม่ใช่อามาร่าอาเมร่าแอนดูราน หรือใช่
ถ่ายอะไรไม่เห็นหรอกครับรถผมมันช้า
เฮ้ยโอ้ยคุณไม่ให้ผมคาดเบรกก่อนเหรอ เวทเลสอ่ะเวทเลส โอ้ ย โอ้ย โอ้ยโคตรมันเลยว่ะ
ไม่มีอะไรถ่าย
โคตรมันเลย
รถมันช้า
ชอบ
บอกแล้วให้เอาวีออสลง
นี่คือรันแรกนะครับของอาเมร่าแอนดูรานนะของทางชิปอัพนะโอ้ย ไอ้โต้ ถ่ายออกนิดนึงฮะ เก็บทุกเปก เอาเรื่องจัด หมุนได้เร็วนะเนี่ยเหมือนได้เร็ว
หวานเย็นนะหวานเย็น
ไม่หวานแล้ว โยนถุงเปกขาผม
ตามอีโวดีกว่า เอ้ยเบรกไม่อยู่
เฮ้ย
เบรกไม่อยู่
ไอ้เหี้ย มันว่ะ
เบรกไม่อยู่อ่ะ ลื่นไอ้เหี้ยผงเนี่ย ข้างหน้ารถอะไรวะอ๋อซูบารุ
เหี้ยโคตรบัส เป็นไงล่ะ
เบรกไม่อยู่โอ้ย
โอ้โห
ผมว่ามันเริ่มอันตรายแล้วอ่ะยางเริ่มไม่อยู่แล้วอ่ะ เอ้ารถเขาเป็นไรอ่ะ ตามเฮ้ยตามดูซูเปอร์เลยว่ะ
โอ้มันมีเป้าหมายมากันดิ มันว่ะ
เบรกไม่อยู่อีก
อุ้ยช่วยเบรกสุดฤทธิ์แล้ว
เบรกไม่อยู่จริงก็เนี่ย
เฮ้ยสปอนเซอร์เบรกต้องเข้าได้ไหม เบรกกับยางนะครับล้อก็เข้าได้นะฮะสำหรับ Almera Endurance คันนี้นะครับมีผลกันแน่นอน โอ้ยหวานว่ะ
กดหาย กดหาย
ทางตรงสู้ก็ไม่ได้จริง
ขึ้นเขาอีกโอ้โห
โอ
กด้หาย
ยจบแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังเดือด
รถไม่โคตรเอาไอ้สัส
เนี่ยอย่างเดือดอย่างเดือด อย่างเดือด
หมดแล้ว
เหนื่อยว่ะ โอ้ย เดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าคันที่ผมนั่งเนี่ยภายนอกมันเป็นยังไงนะฮะ ก็ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันดีกว่าเพื่อความกระจ่างแจ้งนะครับเพื่อนๆว่าคันนี้ ภายนอกเป็นยังไงนะฮะโอ้ยโอ้ย อ่ะ <laughs> โอ้โห มึงขับได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> โคตรมันเลย เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับการนั่ง Almera Racing
เฮ้ยมันเข้าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้คือรถเดิมนะ
เออถาม
คุณต้องเข้าใจคำว่าเดิมทั้งคัน
ใช่แล้ว
มันเข้าได้ขนาดนี้เลยใช่ไหม
เออมันก็เลยถามพี่เขาว่าปกติขับอะไร
ว่า ขับอะไร
เขาบอกขับคันนี้แหละด้วยว่าเฮ้ยแล้วทำไมเข้าได้ขนาดเนี้ยเขาบอกเขาหัดเล่นเกม
อ๋อ
ความลับ
ความลับของ
ของคันนี้
Almera Endurance
เขาดิฟเข้าโค้งทุกโค้งเลยนะ
ดิฟเข้าโค้งเลย
เขาดึงเบรกมือเข้าโค้ง
เฮ้ยเวอร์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 
เอ้ามีคลิป
ดึงเบรกมือเลยเหรอ
มีคลิป
โอ้ยังเถื่อน ยังเถื่อนจริงเหรอ ไอ้ยา ดึงเบรกมือเข้าโค้งด้วย
เฮ้ยแต่มันช่วยแล้วเหมือนคือจริงๆเราความที่ช่วงล่างเดิมมันก็จะแบบหลุดตลอดทุกโค้งใช่ป่ะความไม่รู้พี่ลาเป็นไหมแต่ที่นี่มันก็จะแบบหลุดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันโค้งเยอะ
แต่คือ
อันนี้เขาขับเอาสนุกสนุกขับเอาสนุกสนุกนะ
ไม่แต่คือมันอยู่ที่ฝีมือคนขับเพราะพี่เขาแก้อาการทุกโค้งคือตั้งเหมือนตั้งใจให้หลุดแล้วก็แก้เอาอย่าง
มัน สุดยอด